Chú ngồi khách em ơi.
ตอนนี้เขากำลังน่าจะทำเป็นเฝอเนาะ ก็จะเป็น เนื้อ เขาก็จะใช้เป็นแบบว่า โอ้น่ากิน เราจะลวก เขาลวกนิดเดียวเองพี่น้อง ลวกให้สุกเลย แล้วก็น้ำร้อนๆลงไป อุ้ยน่ากิน สิ้นร้อย <laughs> นี่ นั่นนะวันนี้เราจะมากินเฝอ อยู่เวียดนามเมื่อกี้ก็เห็นการทำไปแล้วเนาะให้ดูกัน คือแบบเส้นเหมือนว่าเขาลวกไปแล้วนะแล้วก็ มันก็จะนิ่มๆแบบนี้ เนื้อนี่คือเขาหั่นบางมากแล้วก็ น่าจะเป็นเนื้อควายนะ แล้วก็เป็นเนื้อสดอย่างเดียว อาจจะ500,000 อัน 50,000มาลองชิมกันดู น้ำซุปอร่อยไหม น้ำซุปก็อร่อยอยู่นะ กิน ใบหอมแล้วใบอะไรไม่รู้เนี่ย มันหอมใบอะไรสักอย่าง ที่มันเป็นผักแพรว หรือว่าใส่ผักแพรวนะไม่มั่นใจเลยพี่น้องนะ เป็นไปได้อะ เพราะมันจะหอมๆนะ เป็นเนื้อ แล้วก็แบบ อันนี้เอา ส่วนว่าปรุงมีแค่นี้ มีพริกไทย มีกระเทียม แล้วก็เหมือนจะเป็นซอส แต่แปลกร้านนี้ เขาไม่มีผักให้นะพี่น้อง จริงๆเรากินเฝอก็อยู่ลาวอยู่อะไรเขาจะมีผักให้นะที่นี่ไม่มี ร้อน เป็นซอสพริก ซอสพริกจริงๆร้อนมากเหงื่อแตกวับๆไปเลย คนเยอะมาก เส้นก็เหมือนแบบ ถ้าไปเมืองเราเขาเรียกเส้นอะไรอ่ะ เส้นข้าวซอยอ่ะ เปิดที่นี่เหมือนจะเป็นเส้นข้าวซอยมากกว่า มันจะนุ่มๆเขาถึงไม่ได้ลวกเส้นอ่ะเนาะ เอาแค่น้ำราดน้ำราด ได้เลย ก็หั่นให้บางนะน้ำราดก็สุกแล้วถ้าเป็นเนื้อควาย